โอเคครับผมอยู่ผมไข่ดำนะครับ วันนี้ เราก็อยู่ในเซิร์ฟ Blackwood ซึ่งตอนนี้ทางเซิร์ฟก็มีกิจกรรมนะครับทำคอนเทนต์แลกเงินนะครับ มันก็ได้เยอะนะ
Wow.
ผมก็จะลองทำดูนะครับ นี้เราจะพาทุกคนไปทำงานเก็บแอปเปิลนะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเก็บแอปเปิลเนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ ซึ่งรีบไปไหนนะไปซื้ออุปกรณ์ก่อน นี่นะครับร้านอุปกรณ์ ก็ให้เราเดินเข้าไปเลย ครับ เรามันจะมีของนะครับ เดินเข้ามาครับ แล้วก็กดซื้อเลย แล้วก็กดซื้อนะครับ 1,000 บาทนะครับ ตะกร้าแอปเปิลนะ กดซื้อไปแล้วนะครับ นี่ครับ ให้ทุกคนมาซื้อในนี้นะ หลังจากเราซื้อเสร็จนะครับ เราก็จะไปเบิกรถนะ เดินออกมานะครับผม ไปที่จุดเขียวนะครับ ข้างหน้าร้านเลยนะ เดินออกมาครับกด แล้วก็เบิกรถเลยครับ เบิกรถแล้วก็จะไปที่ จุดเก็บแอปเปิลนะเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนนะ ผมลืมนะครับว่าจุดเก็บแอปเปิลอยู่ตรงไหนนะ เราก็จะมาแวะดู GPS นะครับผม ผมก็เลือกเป็นจุดเก็บแอปเปิลนะ ติดที่อะไรนะขับไปครับ แล้วเจอโอ้โหพี่อภินิหารครับ นี่ครับพอหลุดแล้วนะผมก็ลืมอีกนะครับว่าเซิร์ฟนี้เขาให้ขับบนถนนนะครับ ห้าม แบบ ขับเลนมั่วนะครับ เนี่ยขนาดเปิด GPS แล้วผมยังหลงทางนะครับ เนี่ยครับก็คือวนกลับไปทางเดิมนะ แล้วเดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยแล้วกันนะ
5 minutes later.
ตอนนี้เราก็ได้ถึงจุดเก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนเดี๋ยวผมเก็บรถก่อนเลยนะ เก็บรถเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็ ทำตรงไหนวะเนี่ย น่าจะไปที่ต้นแอปเปิลเลยโอเคก็วิ่งไปนะครับ ไม่ใช่นะมันมีสมัครงานหรือเปล่า ไม่มีนะ เดี๋ยวลงไปดูที่ต้นแอปเปิลก่อนอะไรไหม ทำไมมันไม่มีสมัครงาน เดี๋ยวนะ อ๋อเซิร์ฟนี้เก็บที่ต้นไม้ได้เลยนะครับผม ก็แล้วก็กดใช้เลยครับ ตะกร้าเก็บแอปเปิลของเราเนาะ
Wow.
นี่นะครับพอใส่แล้วก็จะเท่ประมาณนี้นะ ก็มากด N เก็บแอปเปิลได้แล้วครับโห โหเป็นลิงเลยครับ เหมือนลิงเลยโอเคนะครับตอนเก็บมันอาจจะน่าเบื่อนะเดี๋ยวผมเล่นง่ายนะครับแล้วก็ไป โพเซก เนี่ยก็เก็บมาแค่นี้พอนะผม ก็เดี๋ยวเราจะไป process กันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ process เป็นที่โอ้โห คนเยอะมากเลยคน เซิร์ฟนี้ก็คนเล่นเยอะนะ แล้วก็ process แล้วกด process แอปเปิลนะมันจะมีแอปเปิลแดงกับแอปเปิลเขียวนะ ตอนนี้เราก็ process เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาขายที่ตลาดนะครับ กดเคกดไปแล้วครับมันก็จะมี แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงนะ เป็นแพ็คเป็นแพ็คนะ ก็ นี่ครับเขียวเป็นแดงนะผมก็จะขายเลยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ